เฮ้ยก็จับข้างในทำไมวะเนี่ย
โอ้ยโดนตั้ง
Airdrop.
The airdrop is coming.
Your
มา
Watch out. K nine unit incoming.
มาจับแขนแล้วเล่นเกมบ้าหรือเปล่า
ผมผมมาสมองก่อน
ตีตี อีกองฟาง
เอาฟางแตกแล้ว
จับข้างในเฉยเลย
ผมเห็นไหมครับผมเห็นอยู่ใน
นี่นะพี่ตัวไกลๆซ้ายมือพี่ก๊อฟ นั่น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หน้าพี่หลังกองฟางโอเคครับ เขาเล่นป้อมปืน
หมดละ ไปจับทำไม
Exploration begins.
เฮ้ย
The safe zone is collapsing.
โดนน็อกอยู่ อ๋อเขาเล่นป้อมปืนนี่
เขาเล่นคาร์ดไอ้นี่คาร์ดป้อมปืน อ้าวเอ้ยตรงนี้มีคน
พี่เกียร์ห้าห้าขาดแต่มงคลอ้าว
Exploration.
หายละ
หายอยู่กันเต็มเลยทีนี้
อ่า
เข้าบ้านแล้วจ้า
เล่น
เฮ้ยผมช่วยพี่ก๊อฟดีกว่าปล่อยปล่อยพี่ก๊อฟดีกว่าพี่ก๊อฟ
ร่วงสองแล้วร่วงสอง
หงทองโอ้โห โอ้โหทอง
The airdrop is coming.
Exploration begins.
หมด อ้าว
อ้า
<laughs> น้องอิง
ว
สวัสดีครับ
น้องอีกยิง
เฮ้ยฮอฮอบินเข้ามานะครับ
นี่ครับ พี่เดี๋ยวอัปเกรดก่อนนะพี่อย่าลืมเด้อ ไปละ
ตัวตาย
ตัวแดงด้วยนะ
หนูโดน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 
ดาว
น่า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 พี่อยู่ตรงนู้น
Enemy down. Enemy eliminated.
เขาอยู่หลังโบสถ์เขาอยู่หลัง โบสถ์
The airdrop is coming.
โอเคกำลังไป หลังโบสถ์พี่
I got shot.
Exploration begins.
ดาวหนึ่งนะเขาน่าจะชุบหรือเปล่าวะตัวที่ยิง
อยู่หลังโบสถ์พี่
มีคนสเกลพี่เสียงเท้า
ถ้าใครสเกลอ่ะ ตายเกือบตายอยู่หน้าหน้าหน้าหมีหน้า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 
นินจานินจา
ไม่ไหนหรอวะ
ดาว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 
หน้า
ดาวดาวตายเลย
ตายแล้วใช่ไหม เจ็บแล้วหลังโลเจ็บเจ็บ
Enemy eliminated.
เจ็บสวย
ธนูออกได้ตัวหนึ่งนะ
ยังไม่หมด
บนราคา ราคาที่ผมมักบนราคา
Enemy spotted. Enemy
แตก
สวยพี่
พี เอ อี
Never mind.
ต้องมีคนลงสักคนหนึ่งถึงจะเห็นครับ ข้างหลังพี่โอ้โหพี่พี่พี่ก๊อฟเกือบแล้วพี่ พี่ก๊อฟเกือบแล้วเมื่อกี้
อืม
อืมสวย
เขาเขาชุบได้แหละพี่ผมเก็บงานไม่ได้
แล้วต่อแล้วป้อมปืน
มีล็อกมีล็อก อุ้ยล็อกเป้า
ปืนป้อมปืนป้อมปืนป้อมปืนเอ้าใครลงลงเลยเหรอ
ล้มสองครับ
Down. Cover me.
ไปด้วยไปด้วย
Eliminated.
Exploration.
หมดไหม
ผมผมทิ้งผมผมทิ้งล็อก
ไม่หมดพี่ยังคานอยู่
เอาหมดแล้วเอาปืนหมดเก็บพวก ห้า
The airdrop is coming.
มีรถมาครับมาเก็บเพื่อน
เดี๋ยวเพื่อน เตรียมล็อกเลย
Airdrop has been delivered.
ในทิ้งเลยได้
แตก หมด
อ่าเรียบร้อย
อ่าหมด
เอาบอทข้างหลังครับ
หมดไหม
รถมาพี่รถมา
มาเก็บเพื่อนเขานะ ติด
Vehicle is nearly done.
ยังคานอยู่ครับ
แยกได้
เสียงรถมาเสียงรถมา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออเราดักอยู่
โมไซค์โมไซค์
มอไซค์
แตก
The airdrop is
นี่ไง
สวยพี่
coming.
ทิ้งไว้ครับ
เตรียมนะผมผมจะโล่น้อง
ยิงเลยยิงเลย
สวย
ข้างหลัง
Safe zone is collapsing.
เหมือนนี่เหมือนมีมีสโนว์
มีสโนว์บอร์ดพี่สโนว์บอร์ด
Exploration begins.
สโนว์บอร์ด น้ำก็เสียดดีอย่างงี้
เรียบร้อย
สวย เดี๋ยวรอพี่ตีดาวก่อนก็ได้พี่ค่อยจะเอา
Exploration.
นู่นอยู่ตรงอยู่ตรงอยู่ตรงนู้นเลยพี่ข้างบนหัว
หน้าพี่เฮ้ยเต็มเลย
บนก้อนหิน
<laughs> รอพี่ไหนพี่ตรงไหน
ตาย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 แล้ว โดนโดนโดนไปนัดหนึ่ง
Only two teams left,
ดาวสอง สี
อ่าหมด
getting close to victory.
่
สวยครับ เรียบร้อย